สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ข่าววันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ข่าววันนี้นะคะก็ตรงกับวันอังคารแล้วนะคะ วันอังคารที่ 10 สิงหาคมนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ ค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะ เรียนออนไลน์ทางบ้านนะคะ เป็นไงบ้างคะ บางคนก็รู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้นะคะเมื่อไหร่จะเปิดเรียนนะคะ คุณครูก็คิดเหมือนกันกับเด็กๆเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเปิดเรียนนั้น เราก็ต้องเตรียมความพร้อมใช่ไหมคะ เวลาเปิดเรียนเมื่อเราเจอกันนะคะ เนื้อหาต่างๆที่คุณครูสอนมานะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆเอากลับไปทบทวนนะคะ เวลาเปิดเรียนก็อาจจะเป็นตอนเทอม2ก็ได้นะคะ ซึ่งเราอาจจะเปิดเรียนเทอม2นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาในเทอมที่1เราก็ต้องไม่ทิ้งนะคะ เพราะมันจะเชื่อมโยงไปหาเนื้อหาของเทอมที่2นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ทำงานเหมือนตามปกติเหมือนที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนเลยนะคะลูกๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นัดเด็กๆ เมื่อวานครูได้นัดเด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองมาเอาสมุดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็หนังสือต่างๆเพิ่มเติมนะลูกนะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้เป็นปกตินะคะถึงแม้สถานการณ์โควิดมันจะยังไม่ดีขึ้นนะลูก แต่เราทุกคนสามารถทำชีวิตให้เป็นปกติได้นะคะ และก็เรียนให้เป็นปกติด้วยนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนวิชาคณิตเลยนะคะ ในคาบแรกเลยนะลูกนะ คาบแรกจากที่ครูเคยบอกว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ เด็กคนไหนจำได้บ้างเอ่ยว่าคุณครูจะให้เด็กๆเรียนอะไรบ้างคะวันนี้ บางคนตอบได้แล้วนะคะ ค่ะวันนี้ครูกุ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การสร้างโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็การลบจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราไปดูกันเลยว่าเราจะสร้างโจทย์ปัญหาแล้วก็การลบนะคะ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะลูกนะวันนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้นะคะ แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ได้ด้วยนะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ด้วยนะลูกนะเด็กๆ ถัดไปเลย ทบทวนโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ทบทวนโจทย์ปัญหาการลบนะคะ นักเรียนเราไปดูโจทย์ข้อที่1ลูก ครูจะอ่านให้ฟังนะคะ แม่ซื้อโดนัทมา6ชิ้น แบ่งให้น้อง2ชิ้น เหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นคะเด็กๆ บางคนตอบได้แล้ว มีโดนัท6แบ่งให้น้อง2 1 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ใช่ไหมคะ คุณครูรู้คำตอบแล้วก็คุณครูมั่นใจว่าเด็กๆตอบได้อยู่แล้วนะคะ แบ่งให้น้องคือการตักออกใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลอง เขียนโจทย์บอกหน่อยค่ะโจทย์บอกอะไรมาบ้างคะ โจทย์ปัญหาจะบอกอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือโจทย์บอกกับโจทย์ถามค่ะ ข้อนี้เด็กๆคิดว่าประโยคไหนเป็นโจทย์บอกคะ โจทย์บอกเด็กๆสังเกตเลยจะเป็นประโยคบอกเล่าให้เรารู้นะคะจะมีอยู่2อัน จะมีอยู่2ส่วน คนไหนตอบได้ยกมือเลยค่ะ ถูกต้องเลยนะคะโจทย์บอกก็คือ นี่เลยค่ะแม่ซื้อโดนัทมา6ชิ้น นะคะส่วนแรกเลยเนี่ย ที่เป็นเหมือนประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่พูดออกมาให้เราเข้าใจ นะคะให้เรารู้ แม่ซื้อโดนัทมา6ชิ้น แบ่งให้น้อง2ชิ้น นี่นะคะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินกับตัวหนังสือสีเขียวเป็นประโยคบอกเล่านะคะ เด็กๆดูดีๆนะเพราะว่างานในวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนโจทย์บอกแล้วก็โจทย์ถามด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฟังให้เข้าใจนะลูกนะ ต่อไปค่ะ โจทย์ถาม อันไหนนะคะประโยคไหนน่าจะเป็นโจทย์ถามลูก โจทย์ถามก็จะเป็นลักษณะ เป็นเหมือนประโยคคำถามใช่ไหมคะเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้น เหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นจะเป็นประโยคหรือประโยคคำถามนั่นเองนะคะหรือโจทย์ถามนั่นเอง นะคะโจทย์ถามก็คือโจทย์อยากรู้ว่าคำตอบคือเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งลูกโจทย์บอก แม่ซื้อโดนัทมา6ชิ้นแบ่งให้น้อง2ชิ้นนะคะ ถ้าโจทย์ถาม ก็คือในส่วนของนี่เลยลูกเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นนะคะ ครูกุ้งเริ่มเจ็บคอนิดนึงนะคะ ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะคะ คุณครูจะเถิบคอมเข้ามาใกล้ๆนะลูกนะ ต่อไป เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือการ แสดงวิธีการคิดนั่นเองว่าเรามีวิธีการคิดยังไงนะคะ ก็คือเอา6มาลบออกจาก2นะคะได้คำตอบเท่าไหร่ เวลาหนูตอบนะคะตอบตอบเด็กๆจะสังเกตว่าขีดเส้นใต้กี่เส้นลูก2เส้นนะคะเห็นไหมลูก แล้วเวลาหนูตอบหนูต้องเอาคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายมาเขียนนะคะ แม่เหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นคะ4ชิ้น นี่ โจทย์ในข้อนี้ เราจะตอบแบบสมบูรณ์ก็คือ เวลาการเขียนเราต้องเขียนแบบนี้เลยนะคะมีประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ต้องมีคำตอบแบบนี้นะคะ ใส่หน่วยด้วย โดนัทเขาเรียกเป็นชิ้นนะคะลักษณะนามของโดนัท ขนมส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นชิ้นนะคะนี่ลูก อย่าลืมนะคะใส่ชิ้นด้วย เวลาตอบเราต้องตอบเป็นเลข ไทยนะคะ ถัดไปเลย เด็กๆเรามาดูค่ะ สมศรีมีตุ๊กตาหมี7ตัว สมทรงมีตุ๊กตาหมี9ตัว สมศรีมีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าสมทรงกี่ตัว โจทย์ข้อนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้น เด็กๆเรามาดูค่ะเป็นโจทย์การบวกหรือการลบคะข้อนี้ ถูกต้องแล้วค่ะเป็นโจทย์การลบนะคะ เรามีคำตอบหรือเรารู้คำตอบในใจแล้วนะคะ เอาตัวเลขเยอะเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะแล้วลบด้วยตัวเลขที่น้อยกว่านะคะ ข้อนี้เป็นโจทย์การลบแน่นอนแต่คราวนี้เด็กๆเรามา ช่วยคุณครูตอบหน่อยว่าอันไหนเป็นส่วนของที่โจทย์บอกนะคะ โจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกเป็นลักษณะคำพูดที่พูดออกมาให้เราทราบโจทย์บอกอะไรบ้างคะ ส่วนใหญ่จะอยู่บรรทัดแรกเลยนะคะคือส่วนที่โจทย์บอก ถูกต้องแล้วค่ะก็คือตัวหนังสือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ สมทรงมีตุ๊กตาหมี7ตัวค่ะ อันไหนเป็นโจทย์บอกอีกคะเด็กๆสมทรงมีตุ๊กตาหมี9ตัวค่ะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกเห็นไหมคะ ส่วนโจทย์ถามก็คือ ถูกต้องแล้วค่ะในส่วนของประโยคสีแดงนะคะ สมศรีมีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าสมทรงกี่ตัว อีกรอบนะคะสมศรีมีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าสมทรงกี่ตัว เด็กๆจะสังเกตว่าโจทย์ถามก็จะเป็นลักษณะ เป็นเหมือนโจทย์ที่เป็นคำถามเลยลูก สมศรีมีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าสมทรงกี่ตัวแน่ นะคะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พอเรารู้โจทย์บอกกับโจทย์ถามแล้วต่อไปเรามาเขียนอะไรคะเด็กๆปรอะประยอโอคอโยกนะคะ เราต้องมาดูว่าเราจะต้องเขียนอะไรต่อไปเอ่ย ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เมื่อกี้ที่เราสันนิษฐานคำตอบว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้งลูก เอา9ลบ7นะคะโจทย์ข้อนี้จะเป็น วิธีการลบใช่ไหมคะ หนูก็เอาตัวมากตั้ง แล้วลบด้วยตัวที่น้อยกว่าก็คือ9ลบ7เท่ากับเท่าไหร่ หนูไม่ต้องเติมตัวเลขลงในนี้นะคะเพราะเราจะมาหาคำตอบ และก็เขียนคำตอบลงในบรรทัดสุดท้ายนะคะ ได้คำตอบแล้วค่ะเวลาหนูเขียนหนูต้องเอาคำว่าสมศรีตรงประโยคสุดท้ายนะคะ มีตุ๊กตาหมีน้อยกว่าสมทรง2ตัวค่ะ เห็นไหมคะไม่ต้องเอาคำว่ากี่มานะ เอากี่ออกไปเลยแล้วเอาคำตอบใส่ลงไปแทนนะคะเด็กๆดูดีๆนะคะเวลาหนูไม่เข้าใจหนูสามารถ ย้อนกลับ ไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะลูกนะนะคะแล้วก็หยุดทำความเข้าใจได้นะคะ ถัดไปค่ะ มาดูโจทย์ข้อ3กันบ้าง มีผู้โดยสารบนรถบัสเด็กๆรู้จักรถบัสไหมคะรถบัสคือรถยาวๆนึกภาพไปกับคุณครูเลยนะคะมีผู้โดยสารบนรถบัส ทั้งหมด10คน มีคนขึ้นรถบัส10คนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คุณครูกำลังนึกภาพอยู่ เป็นผู้หญิง5เป็นผู้ชายกี่คนนะ อีกรอบนะลูกมีผู้โดยสารบนรถทั้งหมด10คัน เป็นผู้หญิง5เป็นผู้ชายกี่คน นะคะ น่าจะเป็นวิธีอะไรลูกโจทย์ข้อนี้น่าจะเป็นวิธีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเป็นโจทย์การลบแน่เลย นะคะ เป็นโจทย์การลบเป็นการลบเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์แบบไหนคะ การลบโดยการ เอาส่วนรวมส่วนย่อยมาใช้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยนะคะบางคนมีภาพในหัวแล้ว นะคะที่คุณครูเคยสอนไปเมื่อวานเนาะ คราวนี้เรามาดู โจทย์บอกค่ะสิ่งที่ครูอยากรู้ก็คือโจทย์บอกอะไรลูก โจทย์บอกก็คือยกมือเลยค่ะ มีผู้โดยสารบนรถบัสทั้งหมด10คน เป็นผู้หญิง5คน โจทย์ถามอะไรคะ เป็นผู้ชายกี่คน มาดูประโยคสัญลักษณ์ลูก10 ลบ 5ค่ะได้เท่าไหร่นะคะ ตอบมาตอบขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ แล้วมาดู อะไรเอ่ย ตอบค่ะเป็นผู้ชาย5คนเห็นไหมคะคุณครูเอาประโยคสุดท้ายมาเขียนแต่เอาคำว่ากี่ออกแล้วเอาคำตอบเติมลงไปนะคะ10 ลบ 5ได้5คนค่ะ ต่อไปเลยเด็กๆมาดูถัดไปนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการลบและบอกสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ฝึกคิดลองทำ คุณครูเซฟเสียงนิดนึงเนาะ คุณครูเริ่มเจ็บคอ เด็กๆเรามาดูนะคะโจทย์ข้อนี้นะลูกนะ8 ลบ 3ค่ะเท่ากับเท่าไหร่ ในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัวตักออกไป3ตัว เหลือปลาในตู้ปลากี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์นี้คุณครูมาเขียนโจทย์ได้ดังนี้เลยนะคะก็คือ ที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะคะ การแสดงการออกนะคะเพื่อหาจำนวนที่เหลือเนาะ ถัดไปโจทย์บอกอะไรคะ บรรทัดแรกเลยในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัวตักออกไป3ตัวในนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามลูก เป็นประโยคคำถามเหลือปลาในตู้ปลากี่ตัว นะคะ อันนี้คือ โจทย์บอกกับโจทย์ถามเนาะเด็กๆต้องแยกให้ออกนะคะ ถัดไป อ้าวโจทย์ข้อเดิมอีกแล้วเป็น8ลบ3อีกแล้ว ประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยแต่การเขียน สถานการณ์การลบไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆลองมาดู ในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัวมีปลาเงิน3ตัวมีปลาทองมากกว่าปลาเงินกี่ตัว เห็นไหมคะ มาเขียนเลยโจทย์บอกอะไรคะ ในตู้ปลามีปลาทอง8ตัว ปลาเงิน3ตัวโจทย์ถามมีปลาทองมากกว่าปลาเงินกี่ตัว ถัดไป8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆเขียนอย่างนี้เลยนะลูกลักษณะสถานการณ์การลบที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ส่วนรวมส่วนย่อยเด็กๆจำได้ไหมคะ ส่วนรวมส่วนย่อยเพื่อหาอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ คุณครูก็จะส่วนรวมมาเขียนนะคะในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัวปลาเงิน3ตัว จะเป็นปลาทองกี่ตัว โจทย์บอกอะไรคะเด็กๆโจทย์บอกในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัว โจทย์ถามค่ะ อ๋อโจทย์บอกมีปลาทั้งหมด8ตัว มีปลาเงิน3ตัว โจทย์ถามจะเป็นปลาทองกี่ตัวนะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดูเป็นภาพรวมเลย ที่คุณครูพาทำไปเมื่อกี้นะคะคุณครูสรุปภาพรวมได้ดังนี้เด็กๆ เอา8ลบ3ประโยคสัญลักษณ์8ลบ3นะคะ สามารถเขียนโจทย์ได้3แบบ โจทย์แบบแรกนะคะ ในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัวตักออกไป3ตัวเหลือปลาในตู้ปลากี่ตัว คุณครูแสดงการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือ คุณครูเขียนโจทย์ได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ในตู้ปลามีปลาทอง8ตัวปลาเงิน3ตัว มีปลาทองมากกว่าปลาเงินกี่ตัว ค่ะดูแล้วค่ะคุณครูเอาสถานการณ์การลบ เขียนโจทย์ แบบสถานการณ์การลบโดยการเอาการเปรียบเทียบมาใช้เห็นไหมคะ ว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ ถัดไปลูก ถัดไปเลยนะคะ เขียนโจทย์ในลักษณะ แบบนี้ได้นะลูกนะในปลามีปลาทั้งหมด8ตัวในตู้ปลามีปลาทั้งหมด8ตัว เขียนเป็นภาพรวมก่อนนะคะ มีปลาเงิน3ตัวจะเป็นปลาทองกี่ตัว เอาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมมาใช้ใช่ไหมคะ หน้านี้แคปหน้าจอดีๆนะ มีความสำคัญมากเลยเพราะ วันนี้นะคะแบบฝึกหัด จะมีแบบนี้นะคะ การสร้างสรุปการสร้างโจทย์ปัญหาต้องมี2ส่วนนะคะก็คือ สิ่งที่โจทย์บอกกับสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเช่น ตาลมีลูกโป่ง9ลูกแบ่งให้พรไป2ลูกตาลเหลือลูกโป่งกี่ลูก นี่ครูอ่านโจทย์ไปเมื่อกี้นะคะมีทั้งโจทย์บอกแล้วก็โจทย์ถามนะคะเด็กๆต้องแยกให้ออกนะลูกนะ ถ้าใครแยกออกแล้วแปลว่า ทำความเข้าใจกับคณิตศาสตร์ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะส่วนอีกครึ่งหนึ่งไปต้องไปทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดของครูกุ้งมีดังนี้เลยลูก ข้อที่1นะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะ ให้เขียนโจทย์ นะคะ แล้วก็บอกส่วนที่โจทย์บอกกับโจทย์ถามให้คุณครูนะคะ แบบนี้เลย เอา9ลบ2นะคะลูกๆ แสดงการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือ เด็กๆอาจจะเขียนว่า มีปลา ในบ่อ9ตัว แบ่งให้เพื่อน2ตัว มีปลาเหลือกี่ตัว แล้วก็แยกส่วนโจทย์บอกกับโจทย์ถามให้คุณครูได้ไหมคะ ได้นะ ไม่ยากนะคะ ถ้าเด็กๆฟังคลิปแล้วเด็กๆเข้าใจเด็กๆจะทำได้ เชื่อคุณครู ต่อไปค่ะ โจทย์เหมือนเดิมเลย เอา9ลบ2เหมือนเดิมเลย แต่ให้เขียนเป็นสถานการณ์แบบไหนคะ เอาการเปรียบเทียบมาช่วย เหมือนเดิมเลยค่ะ โจทย์9ลบ2เอาการเปรียบเทียบมาเปรียบเทียบค่ะ เด็กๆจะคิดยังไงเอ่ย ฉันมี ขนม9ฉันมี ลูกอม9เม็ด เอาใหม่ลูก ฉันมี ลูกอม ช็อกโกแลต9เม็ด มีลูกอมสตรอเบอรี่2เม็ด ฉันมีลูกอม ช็อกโกแลตมากกว่าสตรอเบอรี่กี่เม็ด แบบนี้นะคะ แล้วก็แยกส่วนโจทย์บอกกับโจทย์ถามมาให้ครู ได้ไหมคะ น่าจะได้นะ คุณครูช่วย คิดแล้วนะ ถัดไปค่ะ ข้อที่3 โจทย์เหมือนเดิมเลย9ลบ2แต่เขียนเป็น สถานการณ์การลบแบบเอาส่วนรวมส่วนย่อยมาใช้ค่ะ กำหนดส่วนรวม และกำหนดส่วนย่อยเพื่อหาอีกส่วนหนึ่ง เช่น เอาอะไรดีเอ่ย เอาอะไรดีลูก ในห้องเรียนมีนักเรียนทั้งหมด10คน เป็นนักเรียนหญิง2คน เป็นนักเรียนชายกี่คน ได้ไหมคะ ได้ เอา9คนเนาะ เอาใหม่นะคะ ในห้องเรียนมีนักเรียนทั้งหมด9คน เป็นนักเรียนหญิง2คน เป็นนักเรียนชายกี่คน เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถคิดได้นะคะ แล้วก็เขียนให้ถูก ให้ผู้ปกครองตรวจสอบอีกทีนะคะ แล้วก็แยกโจทย์บอกกับโจทย์ถามให้ครู ได้ไหมคะ งานวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ3ข้อเองนะคะ ไม่มีในแบบฝึกหัดนะคะ มีในสมุด3ข้อนะคะ โจทย์บอกกับโจทย์ถามนะคะวันนี้ย้ำโจทย์บอกกับโจทย์ถามนะลูกนะให้แยกให้ออกนะคะ บทเรียนในครั้งต่อไปคุณครูจะเริ่มทบทวนแล้วนะคะว่าการลบ มีแบบอะไรบ้างนะคะ อ่ะงานในวันนี้สรุปเลยนะคะมี แบบฝึกหัด3ข้อนะคะ นี่ เดี๋ยวครูจะ แคปหน้าจอแล้วส่งให้ผู้ปกครองดูนะคะแต่ก่อนที่เด็กๆและผู้ปกครองจะ ทำลงก่อนที่เด็กๆจะทำลงในสมุดนะคะเด็กๆต้องดูคลิปของคุณครูก่อน นะคะต้องดูให้เข้าใจก่อนนะคะแล้วก็ ค่อยทำในสมุด นะคะเพราะว่าบางคนเห็น ว่ามันมี3ข้อก็ทำเลยนะคะยังไม่ถูกนะลูก เด็กๆต้องดูในคลิปการสอนของคุณครูก่อนนะคะ เด็กๆถึงจะทำถูกนะคะ คุณครูจะสอนเรื่องสถานการณ์การลบเรื่องการลบจนกว่าจะเข้าใจ ยังไม่ขึ้นเรื่องใหม่นะคะคุณครูคิดว่าครูจะสอนเรื่องการลบ ให้เด็กๆเข้าใจไปจบอาทิตย์นี้เลย นะคะ ค่อยขึ้นเรื่องใหม่วันจันทร์ด้วยซ้ำนะคะ อ่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะมี3ข้อทำลงในสมุดนะคะเด็กๆยังไงก็ ทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า